สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาชวนทำอาหารว่าง กรอบอร่อยแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ นั่นก็คือเผือกกรอบไส้กุ้งนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดของไส้นะคะ ไส้นี้สามารถนำไปต่อยอดทำเป็นเมนูต่างๆได้อีกค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะคะ มีถั่วลันเตา แครอทหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆ หัวไชโป๊สับ เนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นบางๆ กุ้งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แป้งข้าวโพด น้ำเปล่า กุ้งแห้ง ล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำพอนุ่ม เห็ดหอมแช่น้ำแล้วหั่นเป็นชิ้น กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกไทย เกลือ น้ำตาล น้ำมันหอย น้ำมันงาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาละลายแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้ค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะให้พอร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดกระเทียมสับให้พอมีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไปผัดค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผัดค่ะ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่หมูที่หั่นเป็นชิ้นบางๆลงไปผัดนะคะ ผัดให้พอหมูเริ่มสุกสักเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะเติมกุ้งค่ะ กุ้งที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมผงปรุงรสลงไป ตามด้วยพริกไทย เกลือ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยแครอทหั่นนะคะ ผัดพอแครอทเริ่มสุก เราก็จะใส่ถั่วลันเตาลงไปค่ะ วันนี้ใช้ถั่วลันเตาแช่แข็งนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวไชโป๊สับนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วตามด้วยน้ำมันงาเป็นอันดับสุดท้าย เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะตักใส่ชามค่ะ แล้วพักไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำเผือกทอดกันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นเผือกหอมนะคะ หั่นล้างทำความสะอาด แล้วเราก็จะมาขูดเป็นเส้นบางๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ เผือกที่ขูดวันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ชั่งตั้งแต่ทีแรก แต่ตวงก็น่าจะได้ประมาณ 2 ถ้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมแป้งทอดกรอบลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเศษ1/3ช้อนชา จากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มาถึงขั้นตอนการทอดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะด้วยไฟแรง แล้วก็ลดลงมาเป็นไฟปานกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตักเผือกใส่กระบวยค่ะ ให้ออกมาเป็นรูปร่างที่มีความโค้งแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาทอดแล้ว เราสามารถที่จะนำไส้มาใส่ได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำลงทอดได้เลยค่ะ เมื่อเผือกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เราจะค่อยๆใช้มีดแซะริมกระบวยนะคะ แล้วก็นำเผือกออกจากกระบวยค่ะ ทอดต่อจนเผือกกรอบเหลืองเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ เมื่อเผือกเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ ตักขึ้นได้เลยให้สะเด็ดน้ำมัน เราก็จะมาทำการจัดจานกันเลยค่ะ เราจะตักไส้ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักลงไปในกระทงที่เราทอดกรอบทุกอันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อาหารว่างเผือกกรอบไส้กุ้ง แล้วก็คู่กับน้ำจิ้มไก่นะคะ หรือน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน อร่อยมากๆเลยค่ะ มีความกรอบแล้วไส้ก็มีความอร่อยที่ลงตัว แล้วไส้นี้นะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นเมนูเผือกทอดสอดไส้ได้อีกหนึ่งเมนูค่ะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ